กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าน้องคนที่เหลือเนี่ยจะปฏิบัติภารกิจได้ดีขนาดไหนนะคะ เขาจะทำเงินรางวัลได้มากสักเท่าไหร่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
อ่ะเริ่มภารกิจ สิบห้านาทีนะน้อง
เร็วก่อน
ทำบุญทำบุญหนึ่งบาทสองบาทแล้วแต่ครับผมแล้วแล้วก็ได้กอดกอดน้องเขานะฮะ นี่เลย
แล้วแต่จะให้
อ่ะกอดครับผมมีความสุขความสุขค่ะนะหยอดใหญ่เลยนะดูสิดูสิมีผู้หญิงแล้วก็โอ้โหเด็กดีจริงๆ
โอเคก่อนค่ะ ก่อนไหม ไม่อะไรเออ มีไม่กอดด้วย
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
บาทสองบาทบาทสองบาทยี่สิบยี่สิบก็ได้ยี่สิบสิบบาทก็ได้สิบบาทสิบบาทสิบบาท
ได้ได้ได้ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอเคกอดครับผมฟรีกอดครับนี่
โอเคก่อน
มันต้องอย่างนี้เซ่ โอ้โห
อ๋อ
ขอบคุณครับแม่ครับผมโชคดีนะแม่นะ
ขอบคุณค่ะ ทำบุญไหมคะ
ทำบุญไหมครับบาทสองบาทจ้า
ได้กอดด้วย
ฟรี free hug free hug นี่
ฟรีฮัก อ่า
ขอบคุณค่ะโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ กอดฟรีกอดฟรีด้วยค่ะกอดมอบความรักให้กันและกันค่ะโอ้ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณดีๆนะรวยๆนะทำบุญค่ะทำบุญบาทสองบาทแล้วแต่เลยค่ะ
กอดด้วยค่ะกอด ขอบคุณค่ะ ไม่แบบพี่ขายหน้า
แล้วก็ free hug free hug free hug นี่ ทอนทอนทอนให้น้องทอนให้น้อง
กอดกัน
ขอบคุณครับผม โอ้
ขอบคุณค่ะ
ย มันจะตรงนี้เนี่ยแหละ มันจะตรงนี้ นี่มูลนิธิมูลนิธิบาทสองบาทแล้วแต่ครับผมแล้วก็กอดนะครับกอดกอดกอดครับกอด
กอดด้วยค่ะ ไม่เอา
อ้าวเสียต้องเป็นอีกคนหนึ่งเดี๋ยวอีกคนหนึ่งจะมา
อ่าเดี๋ยว
แซ่บมาก อุ้ยทำบุญไหมคะทำบุญบาทสองบาทแล้วแต่เลยก็ได้รักกันยาวๆอ่ะเออ
ทำบุญไหมคะทำบุญ
อ่ะเท่าไหร่คะทำบุญเท่าไหร่ครับ ให้ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยขอบคุณมากค่ะกอดไหมคะไม่กอด
โชคดีนะคะ รักกันนะรักกันนะคะรักกันนะคะ นี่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 
ทำบุญไหมคะทำหน่อยค่ะฟรีกอดด้วยนะ ไอ้เขาไม่ทำหรอพี่ปี
ก็เธอไม่ การพูดอ่ะมันต้องมี accent ว่าทำบุญเพื่อมูลนิธิช่วยกันทำบุญบาทสองบาทอะไรเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยเขาไม่กล้าเราก็ดูเธอแต่งชุดสิ
เอา อ๋อ อ๋ออ๋อ เขาไม่กล้า ดูดิเอาดิ
เธอนึกว่ากุมารนะ ไม่ได้เลยอ่ะ
แรง อ่าทำบุญหน่อยค่ะทำบุญหน่อย บาทสองบาทนะคะ
เธอยิ้มเยอะไปเขานึกว่าเธอเธอ
เอาแต่นึกว่าแกล้ง
นึกว่าแกล้งไงไม่ได้ต้องทำหน้าจริงจังห้าสี่สามสองฮึบเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหมได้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 
โอเค บาทสองบาทค่ะฟรีกอดด้วย
ได้เลยตามจิตศรัทธาจิตศรัทธาเลยจิตศรัทธานะจิตศรัทธาไม่เป็นไรจิตศรัทธา
ได้ค่ะเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
นะครับผมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พอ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 หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้
ว้ายหมดเวลาแล้วก็กอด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 
ว
เอาก่อนก็ก่อนกอ
ไปก่อนกอดโอ กอดกอดว่าจะเป็นผู้ชายอ่ะเสียดายจริงๆจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะมันก็น่ารักกับคุณมากค่ะ
โอ้โห
มา
ใจดีจังเลยไหนได้กี่บาทคะเนี่ย
เงินทั้งหมดทั้งมวลให้กับมูลนิธินะคะในเวลาสิบห้านาที
เฮ้ยเยอะมากอ่ะ
มีผู้ชายให้แบงค์ลอยด้วย
จริงเหรอ
แล้วก็ให้ทอนแปดสิบ
เขาให้ ขอตังค์ทอนเหรอ
ขอตังทอน
เฮ้ยเยอะมากเท่าไหร่อ่ะ
จิตศรัทธาสามร้อยสามร้อยยี่สิบสามสิบสามร้อยสามสิบสามร้อยสามสิบหกบาท
แปดสิบ สามร้อย สามร้อยสามสิบหกบาทค่ะ
ว้า วขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ใจดีจริงๆนะคะสยามแห่งนี้ค่ะ
ยังเหลืออีกหนึ่งคนนะคะเป็นแชมป์เก่าของเรานะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาจะทำเงินได้เท่าไหร่นะคะกับการบริจาคครั้งนี้ค่ะ
อ่ะ ดาว ครับผม นี่ค่ะคู่ที่สามนะคะระหว่างอิมและน้อง
นิวครับผม
น้องนิวทำให้ได้นะเพราะว่าเพื่อนก็ได้เยอะอยู่นะตะเกียจริงๆแต่พี่ไม่กล้ามาว่าได้เท่าไหร่อะสิ
แน่นอนครับ จริงเหรอครับ <laughs> งั้นเดี๋ยวผมต้องทำให้มากกว่าใช่ไหมครับ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยเชิญเลยค่ะตามอัธยาศัยเลยค่ะ
เชิญกอดฟรีได้นะครับผม พวกเรานำเงินไปบริจาคมูลนิธินะครับผม ได้ไหมครับครับผม
บัตร บัตรบัตรสองบัตรตามจิตศรัทธา
นะครับ
แล้วแต่อู้
ครับ
อู้ร้อยหนึ่งเลยคะขอบคุณค่ะแต่คุณไม่ต้องกอดกอดคนนี้ด้วยค่ะมอบความอบอุ่นให้กับเขาค่ะ
ขอบคุณมากครับ กอดกอดกอด เดี๋ยว
อ๋อค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโชคดีค่ะสวยๆนะแม่นะ
<laughs>
แม่แม่สวยมาก
You end up on the track of the oncoming train stuck in the passenger seat, trying to throw the fast lane. Well, once upon a time, there was a mom and a dad.
งูหักงูหัก
เชิญกอดได้นะครับผม แล้วก็บริจาค
ทำบุญบาทสองบาท
เงินทำบุญเข้าเงินเข้ามูลนิธิ
ให้มูลนิธิ
ครับผม
ตูน ตูนทำไหมคะ
แล้วแต่ตามกำลังศรัทธาเลยครับผม
แล้วแต่ หรือหรือไม่ทำก็ได้แล้วแต่ทำบุญให้มูลนิธิ
อ่าครับผม
เอาอยู่นะก็ทำหน่อย
ได้ครับโอ้โห น่ารักมากเลย
นายเป็นคนใจมากเลยบอกว่าอยู่หน้ากล้องก็ทำหน่อย
อยู่นะ
ไม่มีไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรสิบบาทยี่สิบบาทได้หมดเลย
มูลนิธิค่ะ
ตรงสภากาชาด
มูลนิธิ สภากาชาดงานกาชาด
ครับผม ได้ครับผมมาเลยครับ
ต้องกอด นี่ เฮ้ย
เจ๋งมากน้องเจ๋งมาก
มาดแม้จริงๆเลย
ขอบคุณมากครับ
ใจดีที่สุดเลย
เชิญกอดแล้วก็บริจาคมูลนิธิได้นะครับผม กอดฟรีครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวกอดผมเลยไหมครับ
แล้วแต่นะคะขอบคุณมากค่ะกอดกอดกอดค่ะกอดมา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 โอ้
<laughs>
โอ้ ขอบคุณค่ะไม่เป็นไรนะคะค่ะผม ฟินาเล่มาก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะสนใจทำบุญไหมคะ
ได้ครับผม
ได้แล้วแต่เลยค่ะขอบคุณค่ะจิตศรัทธาเลยค่ะคุณค่ะ
ครับผม
ได้ก่อนก่อนนี้หรือก่อนนี้
ได้ครับผม อ่าโอเคครับ
เอาก่อนนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณจังเลยวันนี้ที่มีก่อนเลย
ถ่ายรูปด้วยได้ไหมอ่ะ
<laughs>
ได้ค่ะ
ได้ครับ
Punches, just me and you. I loved your point of view, cause you held no punches. Still, I left you for months on end. It's been months since I checked back.
ปะพิมพ์ปะ
เวลาก็รันไปเรื่อยๆนะคะเวลารันไปเรื่อยๆนี่ไงนี่ไงนี่ไง เขาลองชุดเขาลองชุดนี่นี่นี่
กอดอ๋อโอเคโอเค
นี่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 
เชิญกอดร่วมกอดกับเราได้นะครับผมแล้วก็บริจาคเงินเข้าสภากาชาดครับ
ทำบุญบาทสองบาทไหมคะให้มูลนิธิค่ะ
ทำบุญกับเราได้นะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะนี่เห็นไหมจิตใจร่มเย็น
ขอบคุณมากนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญโอ้ยมีความสุขมากๆนะคะ
ขอให้มีความสุขครับ
เอากอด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 ใครกอดใครแล้วแต่อากอดมา
นะครับ อามามาโอ
อาบอกเนี่ย
หนึ่งสอง ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะใจดีที่สุดเลยค่ะ โอ้คนเริ่มบางบางอุ้ยอยากจะบริจาคเงินทำบุญไหมคะตามจิตศรัทธาค่ะ ทำบุญให้สภากาชาดค่ะ
สภากาชาดครับ บาทหนึ่งสองบาทได้เลยครับ
นี่ค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ
เจอคนเจอคนหล่อไม่ได้เลยพี่กูเนี่ยโอ้โห
นี่ค่ะ ได้ได้เลยมือกระตุกแล้วก็กอดน้องเขาฟรีด้วยนะ
โอ้โหล่วงเลย มาโอเคครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เห็นไหมเขาสะอิดสะเอียน
หมดเวลาแล้วเป้ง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 
ได้เยอะมากเลยนะ
เฮ้ย
มีคนใจบุญให้แบบสองร้อยก็มีร้อยหนึ่งก็เยอะเลย
จริงเหรอ
ทำบุญมาดีพี่ทำบุญ
เฮ้ย
อ่า
มาดี
ทราบตรงนี้นางประทับใจนะคะ
แต่ก็ไม่รู้
ไหนนับไม่เห็นเห็นเลยเฮ้ยหลายร้อยจริงๆอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ
หนึ่งสองสาม
ห้าร้อยแปดสิบห้าบาทค่ะ
I'm about to feel a boy. Ludacris, born in Illinois, raised in Atlanta, tote hammer since I was a little boy. Ain't nobody like me, so they wanna fight me, fight me. Step to me now, but it ain't like people swear they sight.
อ่ะให้พี่อิมมอบให้เลย
อ่านี่ค่ะ
โอ้สวยอ่ะ
นี่เออ
เออเออ
นี่ก็ เออเออเออ
นะคะแล้ววันนี้นะคะน้องบอลนะคะก็จะนำเงินเนี่ยที่ได้จากการแข่งขันนะคะไปมอบ
ครับผม
ครับผม
ให้กับสภากาชาดไทยนะคะ
เงินรางวัลจากชัยชนะครั้งนี้นะครับบอลขอมอบนะครับให้กับสภากาชาดไทยทั้งหมดเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ส่วนครั้งหน้าเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นยังไงภารกิจเราจะสนุกขนาดไหนนะคะ
สนุกมากเลยอ่ะ
วันนี้ก่อนไปก่อนอื่นต้องขอบคุณหนูอิมอิมพี่เป็นอีกแล้วขอบคุณมากนะคะกับน้องๆทั้งสามคนมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ happy
ที่มาร่วมสนุกกับรายการ Teen Kla Tha Ai เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เนื่องจากวันที่เราถ่ายทำนะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของหนูอิมอิมนะคะ ทีมงานก็เลยได้นำเค้กนะคะ มาเซอร์ไพรส์วันเกิดหนูอิมอิมค่ะ Happy Birthday ค่ะ
โอ้
Happy Birthday
ย โอ้ โอ้
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ได้ได้
เออ
เย้
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อธิษฐานยังพี่
อธิษฐานแล
อธิษฐาน้แล้วโอเค
ว อุ้ยเอากลับบ้านเลยดีใจนะขนม
อ่ะไม่แบ่ง
ได้ขนมกินฟรีด้วย
ไม่แบ่งเลยเหรอ
ไม่แบ่งอ่ะ
จะกินเหรอ
ไม่ตรงไม่ตัดเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนสิมันยังสวยอยู่นะ
ไปไงไปไง เออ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 
ไม่อยากจะตัดมันเลยอ่ะ
นี่เค้กรูปอะไรเนี่ย
ของเขาไม่ได้ของเขาขอบคุณมากๆเลยนะเพื่อน
เอาเหรอเหรอเหรอ ก็ ฉลองแซยิดนะคะวันนี้ค่ะกับหนูอิมอิม
ใจ
West side, bad boy killers. You know, you know who the realest is, niggas. We bring it to you.